สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมพี่วุฒิและเพื่อนนะครับ ในวันนี้จะมา เล่าสู่ท่านฟังในเรื่องของแนวทางในการดำเนินการสรรหา และก็เลือกสรรบุคคลเพื่อเข้ารับราชการในสถานการณ์การแพร่ระบาดของ โรคติดเชื้อไวรัสนะครับ ซึ่งเป็น แนบท้ายหนังสือของสำนักงานกพ.ที่นร 1004/ว17 ลงวันที่ 20 สิงหาคม 2564 ในเนื้อหาของหนังสือแนบท้ายหนังสือของกพ.ฉบับนี้นะครับ บอกว่า ส่วนราชการ เกิดปัญหาในการสรรหา และก็การเลือกสรรบุคคลเข้ารับราชการ อันเนื่องมาจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสนะครับ ให้พิจารณาปรับวิธีการ หรือบริหารจัดการ เพื่อให้การดำเนินการเป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่กพ.กำหนด ในลำดับแรกก่อน แต่หากพิจารณาแล้วเห็นว่ามีเหตุผลความจำเป็นอย่างยิ่ง ที่จะทำให้ ไม่สามารถดำเนินการตามหลักเกณฑ์ที่กพ.กำหนดตามปกติได้ ก็ให้พิจารณาแนวทางดำเนินการกระบวนการต่างๆ ดังนี้นะครับ 1. ประชุมคณะกรรมการดำเนินการสอบแข่งขัน หรือคณะกรรมการ คัดเลือก หรือคณะกรรมการอื่นๆที่เกี่ยวข้อง กับการสรรหาและก็เลือกสรรของส่วนราชการ อาจปรับวิธีการประชุมเป็นการประชุมผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ หรือหาก จำเป็นต้องประชุม ในสถานที่ที่ส่วนราชการกำหนด ซึ่งทำให้เกิดการรวมตัวของกลุ่มคน ให้ส่วนราชการดำเนินการให้เป็นไปตามมาตรฐานทางสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด โดยคำนึงถึงสุขภาพและก็ความปลอดภัยของ ผู้ที่เกี่ยวข้อง ในข้อที่ 2 ในเรื่องของการแข่งขันเพื่อวัดความรู้ความสามารถที่ใช้เฉพาะตำแหน่ง และการสอบแข่งขันเพื่อวัดความเหมาะสมกับตำแหน่ง หรือการคัดเลือกโดยวิธีการสอบต่างๆ ให้ส่วนราชการกำหนดแนวทาง บริหารจัดการที่เหมาะสม โดยพิจารณาจากปัจจัยต่างๆ เช่น จำนวน ผู้สมัคร จำนวนผู้เข้าสอบ จำนวนชื่อตำแหน่งที่เปิดสอบ เนื้อหาวิชาหรือหลักสูตรการสอบที่ประกาศกำหนดไว้ โดยอาจพิจารณาดังนี้นะครับ 1. ปรับแผนดำเนินการ เลื่อนวันจัดกิจกรรมหรือปรับการบริหารจัดการ เช่น การกระจายจำนวนผู้เข้าสอบโดยการจัดสอบแบ่งเป็นหลายวัน หรือหลายครั้ง หรือจัดในสถานที่สอบหลายแห่ง เป็นต้น ทั้งนี้ ให้ส่วนราชการดำเนินการให้เป็นไปตามมาตรฐานสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด โดยคำนึงถึงสุขภาพความปลอดภัยของผู้ที่เกี่ยวข้อง 2. ปรับวิธีการสอบเป็นการสอบผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ โดยคำนึงถึงความพร้อมของระบบอิเล็กทรอนิกส์เทคโนโลยี ความปลอดภัยของข้อมูล มาตรฐานการดำเนินการการสอบ ตลอดจนความเป็นธรรมและความเสมอภาพในโอกาสของผู้เข้าสอบ 3. ปรับหลักสูตรการสอบ กรณีที่ มีเหตุผลความจำเป็นอย่างยิ่งที่ส่วนราชการต้องปรับเปลี่ยนหลักสูตรการสอบหรือเนื้อหาวิชาที่สอบ ต้องยกเลิกการสอบในบางส่วนให้ ที่ไม่สามารถดำเนินการได้ และกำหนดวิธีการสอบอื่นทดแทน เช่น ยกเลิกการสอบปฏิบัติและก็ปรับเพิ่มคะแนนในการสอบข้อเขียนทดแทน เป็นต้น โดยให้ดำเนินการได้โดยต้องพิจารณาอย่างรอบคอบและก็คำนึงถึงมาตรฐานของวิธีการ เลือกสรรที่ยังคงทำให้ผู้มีความรู้ความสามารถ ยังให้ได้ผู้ที่มีความรู้ความสามารถเข้ามารับราชการ นะครับ นี่คือแนวทางการสรรหาและก็เลือกสรรบุคคลเข้ารับราชการในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโรคที่เป็นอยู่ในขณะนี้แนบท้ายหนังสือของกพ.ที่นร 1004/บแหวน17 ลงวันที่ 20 สิงหาคม 2564 ท่านสามารถที่จะติดตามข่าวคราวความเคลื่อนไหวต่างๆที่เป็นประโยชน์ในการเตรียมตัวสอบด้วยการกดติดตามช่องนี้เอาไว้นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆรวมไปถึงท่านสามารถที่จะสแกน QR Code เพิ่มขึ้นเข้ามานะครับเพื่อที่จะเอาไว้เป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารด้วยกันได้ นี่คือแนวทางในการดำเนินการในการสรรหาการเลือกสรรบุคคลในสถานการณ์การแพร่ระบาดของ เชื้อไวรัส แนบท้ายหนังสือของสำนักงานกพ.ที่ 1004/วแหวน17 ลงที่ 20 สิงหาคม 2564 ฝากกดติดตามช่องนี้เอาไว้ด้วยนะครับท่านจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆครับคลิปนี้เอาไว้เพียงแค่นี้ สวัสดีครับ